หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับเอ่อคือผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาจากอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถทิ้งอาหารอินโดได้เลยก็คือเตมเปนะครับ เป็นของ Bavashi นะครับ ก็คือตอนนี้ผมได้รู้สิ่งของนี้มาจากโซเชียลมีเดียนะครับ ก็คือผมแทบแทบจะอดอาหารอินโดไม่ได้เลยนะครับ พอกลับมาที่ไทยนะครับ ก็ยังมีสินค้านี้เข้ามาครับ ก็อยากให้ทุกคนสามารถลองได้นะครับ ก็จะมีขายที่กรุงเทพนะครับ จะเป็นท็อปมาร์เก็ตของกรุงเทพแล้วก็ฟิลล่ามาร์เก็ตแล้วก็กอลเด้นมาร์เก็ตถ้าใครสนใจก็สามารถช็อปสินค้านี้แล้วก็สินค้าก็มีฮาลาลเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีอย.ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้านี้อยากจะลองของอินโดนีเซียก็สามารถลองได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเตมเปของอ่าเตมเปที่ยังไม่สุกนะครับ แต่ว่าจะยืดอายุได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่อ่าสำหรับลูกค้าที่อยากชอบชอบไปชอบไปต่างประเทศหรือว่าบินไปต่างประเทศก็ อันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะครับ เป็นเตมเปเป็นเตมเป sterilize นะครับ ก็สามารถใช้ทานได้แล้วก็ทนนานยืดอายุได้ประมาณ สอง ปีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะครับ อันเนี้ยต้องเก็บในตู้เย็นนะครับ แต่ถ้าของในรูปแบบใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็คือไม่ต้องเก็บแล้วครับ ก็คือจะยืดอายุได้ประมาณ สอง ปีเลยครับ สามารถทานได้เลยนะครับ แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับอ๋ออันนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะครับ แล้วก็สีก็ไม่หายนะครับ สีไม่หาย แล้วก็รสชาติก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้เรามาดูเลยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูเลยนะครับอ๋อรสชาตินี่ไม่หายเลยจริงๆครับ รสชาติหอมมากเลยนะครับ ลองกินดูนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ สามารถสามารถทานได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการหมดอายุเลยนะครับ เป็นเต็มเปของเคอรี่ไลน์เลยนะครับ อันนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ สามารถกินได้เลยนะครับ จริงๆครับ รสชาติไม่เปลี่ยน แล้วก็สีก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะครับ รับรองเลยนะครับ สามารถทานได้นะครับ ใครอยากลองสามารถลองได้นะครับ เตมเป Bavashi นะครับ ต้องลองนะครับ ไม่ผิดหวังครับ รับรองเลยนะครับ ขอบคุณครับ Bavashi Bavashi Bavashi.